สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ฝนตกเนาะครับเพราะว่าพายุเข้าพายุเข้าก็หลายพื้นที่ก็ตอนนี้ก็คิดว่าฝนกำลังสิตกอยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็มีพี่น้องเนาะครับเพิ่นสิมาเอาแอลอ่อนสองหม้องเนาะครับมาสองที่เพิ่นก็โทรนัดโทรอิหยังเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เบิ่งทรงสิแม่นผ่าฝนมาเนาะครับเพราะว่าฝนก็ตกนำทางตกมาเรื่อยๆหม้องตกหม้องเซา ตกแหน่เซาแหน่มาเรื่อยๆเนาะครับจั่งอยู่นี่ก็ ยามมื้อเช้าก็ตกตก ตกแหน่เซาแหน่คือกัน ปกติแล้วยามที่พี่น้องมาเอาแอลอ่อนผมก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะครับ ส่วนมากแล้วก็สิฟ้าวออกฟ้าวติดตั้งให้เพิ่นย้านเพิ่นค่ำทางกลับบ้านนะครับก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่ามื้อนี้มีพี่น้องที่เพิ่นมาจากสุรินทร์เนาะครับเพิ่นก็สิมาซื้อ เพิ่นสิมาซื้อเอาไอ้โครงตานกแหมครับโครงตานกซื้อเอาอยู่ร้านที่ผมซื้อล่ะอยู่เชียงยืนสารคาม เพิ่นก็สิมาซื้อเอาโครงตานกแล้วเพิ่นก็สิเลยมาติดแอลอ่อนนำเนาะครับบัดนี้ ที่เพิ่นซื้อก็เป็นรุ่นเดียวกันกับที่ตาขับอยู่นี่เนาะครับสีเดียวกันรุ่นเดียวกันกับของผมเลยบัดนี้ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม มันบังเนาะ อันนี้บางคนสีแดงหรือสีอะไรนี่
หน้าสีส้มสิ
เหรอ
ครับ
ทำไมตามองเป็นสีแดง
ผมว่าส้มนะ
อันนี้ล้อก็ห้านิ้วเนาะ
ครับ
ล้อขนาดเดียวกันกับคันนั้นห้านิ้วสีโอ้สีเดียวกันอีกต่างหาก
สีเดียวกัน
สีเดียวกันอีกต่างหากอืม
มีรุ่นเดียวเนาะ
อยู่ร้านเขาเหลือเยอะไหม
เหลือเป็นสิบยี่สิบคันเขาซื้อมาสต็อกไว้วันนั้น
อ๋อ แต่เห็นเพจเขาโพสต์อยู่ว่าเขาสั่งมาเยอะอยู่
ทำเยอะเยอะ นี่เข้าไปเลือกข้างในเลยข้างนอกไม่เอาครับข้างใน
นี่นะมาจากสุรินทร์
ต้องถ่ายข้างรถด้วย มันจะบอกด้วย
เออเนาะ นี่ รถวิ่งรอบเมืองหรือว่ายังไงเนี่ย
วิ่งจากสุรินทร์ไปอำเภอที่สอง
อ๋อ ระหว่างอำเภอมาสุรินทร์
ครับ
รถโดยสาร รถสองแถว โอเคแค่นี้แหละ
อันนี้ก็เป็นของพี่น้องเนาะครับที่เพิ่นมาจากสุรินทร์เพิ่นก็ไปแวะซื้อเอาหาง โครงตานกแล้วเพิ่นก็จั่งค่อยเลยมาเอาแอลออนเนาะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เพิ่นกลับไปแล้วผมบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะครับก็เป็น พี่น้องมาจากม่วงสามสิบเนาะครับม่วงสามสิบอุบล เพิ่นก็มาเอาเอาก็กลับไปแล้วเนาะครับกลับไปแล้วบัดทีนี้ บัดนี้ผมติดตั้งให้ผู้นี้แล้วผมก็เลยเห็นว่าเพิ่นซื้อโครงตานกมาเลยก็สิเลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ อันนี้เพิ่นจัดชุดใหญ่เลยเนาะครับ โครงเพิ่นซื้อใหม่เบิดทุกอย่างเนาะครับเทิงโครงเทิงเครื่องเครื่องเพิ่นก็จัดตัวไอ้ แซด ที ตัวโปรนะครับ แซด ที ใหม่ตัวโปรที่ไฟหน้ามีไฟไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบนำนะครับมีไฟเลี้ยวนำตัวตัวที่เพิ่นซื้อคือเป็นตัวโปรเลยสิบห้าแรงครึ่งเนาะครับเครื่องสิบห้าแรงครึ่งแล้วก็โครงตรานก แล้วก็สสเปกเดียวกันกับคันที่ของผมล่ะครับคือล้ออิหยังก็คือกันเลยเรียบร้อยทุกอย่างคือกันเลยแต่ว่าเครื่องของเพิ่นน่ะเป็นสิบห้าแรงครึ่ง ผานไถเพิ่นก็ซื้อของเหล็กของสิบเอ็ดพร้อมครบชุดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว คือรถเพิ่นมันมันเป็นแบบรถสองแถวนะครับบัดทีนี้มันมันเอาขึ้นเอาโครงนกน่ะขึ้นเทิงคันบ่ได้บัดนี้เพิ่นก็ถอดล้อออกถอดล้อออกวางข้างล่างสองล้อแล้วก็ถอดบังโคลนออกแล้วเพิ่นจั่งค่อยยกโครงขึ้นวางเทินนะครับ บัดนี้ตัวแอลออนนี่ก็เลยได้มัดใส่หม้องท้ายหม้องเพราะว่ามันเป็นรถไอ้สองแถวมันก็เลยเลยมีท้ายเนาะครับบัดนี้ก็ มัดแอลออนใส่ช่วงหลังนี่ก็มัดแน่นหนาถาวรเนาะครับแข็งแรงอยู่ทดสอบแล้วก็บ่หลุดบ่ตกดอก แต่ว่าป่านนี้เพิ่นก็สิเดินทางฮอดบ้านแล้วล่ะผมว่าเพราะว่าที่ผมมาเฮ็ดคลิปนี่ก็ ดึกแล้ว สิสามทุ่มแล้วเนาะครับผมเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็ได้เพิ่น คือสิฮอดบ้านแล้วล่ะฮอดบ้านทุกคนแล้วล่ะครับเนาะที่มาแต่ม่วงสามสิบก็สิฮอดแล้ว อันนี้ก็ อิหยังเกาะอำเภอหยังผมก็ลืมอยู่สุรินทร์นี่ก็สิฮอดคือกันล่ะ ก็ในขณะที่พี่น้องอีกหลายคนก็กำลังตัดสินใจเนาะครับว่าสิมาเอายามใดบัดนี้พี่น้องที่เพิ่นสะดวกนี่เพิ่นก็มาเอาไปหลายแล้วเนาะครับเพียงแต่ผมบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆส่วนมากผมก็สิฟ้าวออกให้เพิ่นย้านเพิ่นค่ำทางกลับบ้านนะครับก็สิบ่ได้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใด บัดนี้มื้อนี้เห็นมีของจั่งซี้ผมก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบัดทีนี้พี่น้องเนาะครับผู้ใดที่สิมาเอานี่ก็ ให้โทรมาเช็กมานัดกับผมก่อนเด้อครับโทรมาสอบถามเบิ่งก่อนว่าของมันยังเหลืออยู่บ่เพราะว่ามันบ่เหลือส่ำเก่านะครับเพราะว่าเพิ่นก็ทยอยมาเอากันเรื่อยๆมาเอาไปหลายแล้วเนาะครับใกล้สิเบิดแล้วก็สิได้เร่งมือเฮ็ดเพิ่มไว้อีก คันผู้ใดที่คิดว่าสิมาเอานี่ก็ต้องโทรโทรเช็กโทรนัดกับผมก่อนเนาะครับว่าของเหลือบ่ คันผมว่าเหลือมาเอาได้ก็จั่งค่อยออกมาเนาะครับเนาะเพราะว่า พี่น้องเพิ่นมาเอาเรื่อยๆเนาะครับ เพียงแต่ผมนี่บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้โพสต์ให้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันซื่อๆว่าเพิ่นมาเอาไปจั่งใดจั่งใดแล้วเนาะครับเนาะ ก็มันมันก็บ่เหลือส่ำเก่าอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเพิ่นก็มาเอาไปหลายแล้วมาเอาไปเรื่อยๆคือกันผู้ที่เพิ่นสะดวกเดินทางมา สุดท้ายคลิปนี้เนาะครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาจากม่วงสามสิบเนาะครับลูกสาวกับลูกชายเลาพามาเอาเนาะครับแล้วก็ อ้ายชายทั้งสองเนาะครับที่มาจากสุรินทร์เนาะครับเนาะ มาเอาแอลออนไปใช้งานก็ เดินทางปลอดภัยทุกคนเนาะครับเนาะกลับถึงบ้านแล้วล่ะปานนี้ คือเพิ่นว่าเนาะครับคันมักซะแล้วนี่ไกลปานใดก็บ่ไกลเนาะครับแม่นไกลปานใดก็มาเอาได้เนาะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะครับที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ